จับได้ผัวนอกใจแต่ไม่มีทางไป เพราะว่าเอาลูกมาอยู่ด้วยและงานก็ยังไม่ได้ทำนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้คุยกับเคสนี้ก็เศร้าเหมือนกันเนาะ แต่ความรู้สึกจับได้ไม่กล้าพูดนะคะ ไม่กล้าพูดหนึ่งเนาะ มาอยู่นี่สองปีกว่าๆแล้วเอาลูกเล็กมาด้วย ลูกเรา ลูกของเราคือลูกติดเมียนะคะ ได้มาเนาะ อ่า ทีนี้การมาอยู่ เนาะในประเทศค่ะอ่าไม่ใช่เบลเยียมนะคะ อันนี้ใกล้เคียงเนาะ พอมาอยู่อยู่ด้วยกันก็เขาก็ให้ดูแลบ้าน ดูแลส่งลูก ดูหนังกับลูกทำอะไรกับลูกนะคะ ดูสามีห่างเหินเนาะ แปลกๆแชทแชทโทรศัพท์นะคะ อ่า ทีนี้ในความรู้สึกของเขาก็สงสัยว่าทำไม อ่า สามีไม่ใส่ใจเลยช่วงหลังๆมานี่นอนกับเมียก็ไม่ยอมนอน เออ รู้สึกห่างเหินอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลา นะคะเขาก็ถามเนาะสงสัย เขาก็บอกเธอคิดอะไรมาก ฉันก็ยุ่งวุ่นวายแชทไปกับงานเพื่อนที่ทำงานนั่นนี่ใช่ไหมอืม บางครั้งแกบอกว่าอันนี้พูดเรื่องอ่าบนเตียงเลยเนาะว่า บางครั้งฝ่ายเราคล้ายๆมีอารมณ์ก็คุมผัวอะไรประมาณนั้น แต่เขาแบบไม่มีอารมณ์กับเราเลย เขาหมดรักเราหรือเปล่า นี่คือคำถามเข้ามาหายายจ๋าเนาะยายจ๋าก็เลยบอกว่าอันนี้ก็ต้องคุยและสังเกตนะคะพูดคุยเนาะ การที่เขาไม่มีอะไรแย่ เงินเขาให้ใช้ปกตินะคะ เขาดูแลลูก ส่วนลูกไปโรงเรียนอะไรนี่คือแม่ดูแลทุกอย่าง เขาก็ทำงาน ซื้อข้าวเข้าบ้านไม่ได้ไม่ได้เมียยังไม่ได้ทำงานเนาะ เพราะยังเรียนอยู่ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่ อะไร เอ หนึ่ง นะ เอ หนึ่ง เนาะ ก็ยังไม่ผ่าน ก็เลยมีความกังวล แล้วทีนี้มาปรึกษากัน ก็เลยบอกว่า จะทนไหม เออ จะก้าวไปแล้วจะไปยังไงนะ เงินทองกับตัวก็ไม่ได้มีมาก อืม ไม่ได้มีเลย เพียงแค่ใช้ เขาอาจจะให้ติดกระเป๋าร้อยสองร้อยเราก็ใช้กับลูกกับเต้าไป แต่ก็ถ้าอยู่แบบนี้ก็ไม่เดือดร้อน แต่ก็มีความกลัว มีความรู้สึกว่า มันทรมานหัวใจในความรู้สึกเหมือนเขาไม่รักเราแล้วเราจะทนทำไม ก็เคยทะเลาะกัน แล้วทีนี้เขาก็ปฏิเสธ แต่เขาก็ไม่ได้ อ่า คล้ายๆว่าก็ดูหงุดหงิดอารมณ์เสียว่าเราเป็นคนวุ่นวายจู้จี้จุกจิกนะคะ งานการก็ไม่ได้ทำเนาะ แต่เขาก็ไม่ได้ว่านะคะ ทีนี้ในความรู้สึกเขา อืม จะก้าวออกไปลูกก็เป็นลูกของเรา อืม ฝ่ายผู้ชายเขาก็ไม่ได้ ทำร้ายร่างกายอะไรนะคะ เนาะ เพียงเวลาเราจู้จี้เขามากเขาก็หงุดหงิดดุเอาอะไรประมาณนั้นเนาะ เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธตรงนี้ ทีนี้มุมนี้ยายจ๋าอยากบอกนะคะ ทุกคนเนาะ <coughs> อันนี้หาความมั่นคงให้กับตัวเอง นะคะ อ่าหาความมั่นคงให้กับตัวเอง ตัวยายจ๋าเนี่ยแนะนำเลยว่าตั้งใจเรียนและเรียนตอนนี้ลูกเข้าโรงเรียนแล้วนะลูกเราก็โตเข้าโรงเรียนแล้วในเมื่อกลางวัน อ่ามีโอกาสไปทำงานให้หางานทำควบคู่กับเรียนด้วย ก็หนูกลัวภาษาก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดมันไม่ยาก นะคะแล้วก็หมู่บ้านก็ไม่ได้ไปอยู่บ้านนอกจนเกินไป ลุกขึ้นมาเวลาลูกไปโรงเรียนแล้วออกขึ้นรถเมล์ เลาะดูซื้อถูดสายสุดสายหรือว่าเข้าในเมืองว่ามันไกลขนาดไหนช่วงไหนสะดวก อ่าแล้วก็เลยถามว่ามีคนไทยอยู่แถวนั้นไหม อ่าเขาก็บอกว่าเออมีอยู่นะพี่ๆในเมืองเห็นหนูก็เล่นอยู่ในกลุ่มอ่าแม่บ้านในประเทศอยู่ว่างั้นเนาะก็เลยบอกว่างั้นเข้าไปแล้วถามไทยเดี๋ยวนี้อ่ากลุ่มแม่บ้านเนาะเบลเยียมเยอรมัน เอ่ออิตาลีสวีเดนนะคะกลุ่มแม่บ้านทุกกลุ่มแม่บ้านเนี่ย เขาจะช่วยเหลือกันดีมากนะคะการของานบางคนเขาจะมาฝากงานในเบลเยียมนะมีน้องคนนึงใน inbox นะคะเขากำลังมีโอกาสได้เปิดร้านนวดเนาะเขาก็อยากได้พนักงาน นะคะอันนั้นคือความโชคดีของเขาสามีเขาเปิดให้เขาอยากได้พนักงานนี้เขาก็ยังถามมาที่ยายจ๋ายายจ๋าก็บอกว่าอ่ายกอ่าเขาเรียกว่าแอปกลุ่มเนาะหลายๆกลุ่มของเบลเยียมให้เขาไปเพราะว่าเผื่อเกิดมี คนที่อยากทำงานเนาะแล้วแต่เราสะดวกนะคะการทำความสะอาดเนี่ย มันก็ง่ายแต่ว่าหนึ่งเราต้องกล้านะคะการเดินเข้าไปหาเขาอย่างโรงแรมหรือว่า อะไรก็ได้ที่ว่าทำความสะอาดเกี่ยวกับโรงเรียนโรงแรมอำเภออะไรพวกนี้โรงเรียนอย่างเงี้ยนะคะเนาะมันก็คือต้องกล้าแต่ถ้าเราขั้นต้นเรารู้จักคนไทยถ้ามีคนไทยอยู่ตรงนั้นอ่าเขาก็จะฝากไม่จะไม่เรียกว่าฝากเนาะเขาก็จะเห็นว่าเขาต้องการคน เหมือนตัวยายจ๋าเข้าไปสมัครโรงแรมนะคะก็มีเพื่อนทำงานอยู่ที่นั่นแต่เราไม่อ้างนะเพื่อนบอกเลยเธอมาสมัครตอนนี้เขาต้องการคนอ่าแต่ถ้าเขาถามว่ารู้จักใครไหมเฉยไม่พูดถึงนะคะอืมเพราะว่าเจ้านายบางคนเขาจะมองว่าเป็นเพื่อนกันรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีนะนี่กฎของเบลเยียมนะเออเราเข้าไปเจอกันตรงนั้นนะคะนะทีนี้ ในมุมเนี้ยมองนะคะตัวเองไม่ได้ลำบากถ้ารักสบายวันข้างหน้าจะทุกข์ ใจตัวเองเริ่มออกไปแล้วสามีก็มีแววที่จะออกไปอย่างนั้นแล้ว เราจะต้องวางแผนเพราะอะไรมันไม่ใช่ตัวคนเดียวไง อืมลูกที่เราหอบมา เราจะต้องค้ำประกันนะถ้าเลิกลากันไปสมมติว่าเกิดเรื่องเลิกลาลูกก็เป็นของเราเขาไม่มาแย่งเนาะนี่มันขึ้นชื่อมากับเราตามแม่มานะคะ เนาะแต่ทีเนี้ยความกลัวคือหนึ่งยังก้าวไม่ได้สอง ฉันคิดผิดหรือคิดถูกอืม อ่าถ้าฉันก้าวไปฉันจะเอาลูกรอดไหม ถ้าฉันทำงานฉันรับผิดชอบไหวไหมนะคะ อืม ทีนี้ก็คุยเนาะก็ให้เป็นกำลังใจถ้าคุณกลัวคุณรักที่จะสบายคุณก็ยอมทนทุกข์ในหัวใจ นะถ้าคุณรักที่จะ ชอบชีวิตอิสระในวันข้างหน้าแล้วเป็นหลักค้ำประกันให้ตัวเองอย่างถาวรกับลูก เราก็ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อทำงานและก็เรียน นะคะอย่างน้อยก็ต้องให้ได้ สอบสัญชาติของเขาเนาะ เพราะว่าประเทศนี้ก็เหมือนกันนะคะหลังจากเรียนจบถึงสอบสัญชาติได้ก็สามปีสามปีขึ้นไปอันนี้อยู่ระหว่างสองเข้าสามปีนี้ก็ยังนะคะแล้วก็จบเพิ่งจะ เอ หนึ่ง เนาะอืมเพราะมันถึง เอ สอง ครึ่งเหมือนกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นหลักหนึ่งอืมอย่างน้อยตอนนี้ตั้งใจ นะคะลุกขึ้นหางานแล้วก็ตั้งใจเรียนเอาความรู้เพราะเรายังมีคน support ถ้ามองไปทางฝรั่ง ถ้าเราไม่มองเพียงแค่ว่าเขาไปแอบคุยกับใครหรืออะไรจริงๆแล้วเขาก็อยู่กับเรา อืมเขาก็อยู่กับเราแต่ความรักความรู้สึกว่าผัวห่างเหินออกไปอืม การที่สามีจะส่งเงินให้คนอื่นไหมอันนี้ข้อสงสัยของตัวเองยายจ๋าบอกว่า ถ้ามองแล้วเราคิดจะทนเพื่อหาทางออกเราอย่าไปถามให้ข้องใจ อืมถ้าเขาดูแลมองเราแล้วไม่มีความผิดอืมก็พยุงยืดเวลาเพื่อที่จะให้ตัวเอง อืมมีทางออกและเข้มแข็งมากกว่านี้ มองแล้วถ้าเขาไม่มีใจชนิดที่ว่าเมียกวนอืมอยู่ด้วยกันเป็นปีๆไม่ยุ่งกับเรานี่เราก็ต้องรู้แล้วนะคะแต่สิ่งหนึ่งเขาก็ยังไม่แข็งพอหรือเลวพอที่จะ ผลักเราออกทันทีเพราะเขาเพิ่งแต่งงานเรามา เนาะเขาก็รู้สึกผิดในตัวเขาอันนี้คือความคิดของยายจ๋านะแต่เขาก็ไม่เอ่ยปากออกและหนึ่งสิ่งเขารู้ว่าคุณไม่มีทางไปไหน อืมถ้าคุณโวยวายออกมาเขาก็ประชดพานออกบ้านไป นะคะเพราะนี่คือประเทศของเขาบ้านของเขา อืมแต่อย่างน้อยแค่ประชดโวยวายและดุเราแต่ปากก็ยังโอเค นะ อืมหนึ่งสิ่งพอมีปากมีเสียงหนูก็นิ่งนะคะเขาก็บอกหนูก็นิ่งเพราะว่าลูกเราอยู่ตรงนี้ดีแล้ว ดีแล้วนะคะอันนี้เป็นข้อเนาะ การพูดคุยและเริ่มต้นความรู้สึกแย่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยกับตัวเอง ถามว่าหนูจะหาผัวใหม่ในตอนนี้ได้ไหมถ้าเราตัวคนเดียวไม่มีลูก มันตัดสินใจได้ง่ายนะคะ อืม ถ้าเกิดเรื่องเราไปแชท คุยเรายังไม่รู้เลยคนข้างหน้าจะพึ่งได้ขนาดไหน อ่า เราอาจจะเป็นคนทำให้บ้านนี้พังเร็วขึ้น นะคะนี่คือความคิดจ๋าที่บอกไปเนาะอืมเรายังสาวอายุก็สามสิบกว่าเองนะคะอายุยังน้อยยังมีโอกาสเนาะสู้ๆตั้งหลักด้วยตัวเองเพื่อการันตีลูกของเราดีกว่านะคะอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งเนาะอยากบอกทุกๆคนว่าลูกของเราถึงผัวบอกว่าจะรักถึงผัวบอกว่ารักมากหลงมากรักมากลูกเนี่ย แต่จงอย่าลืมนะคะลูกเราคือลูกเรา เนาะลูกเราคือลูกเรานะคะยามเลิกกันลูกมันก็ไปตามแม่อืมสมมุติว่าพ่อตายนะสมมุติว่าพ่อตายนะคะ สมบัติเก่าของพ่อไม่ได้มาหาลูกเรานะคะพี่น้องคะอันนี้คือหัวใจต้องอ่ารู้ไว้ฟังไว้นะคะ อืมมันลงไปหาลูกเขาแน่นอนนะนอกจากนะบางคนสามีเขารักลูกจริงๆเขาก็ทำ adopt นั่นก็คือเป็นลูกบุญธรรมถ้าเซ็นเป็นลูกบุญธรรมนะคะสัญญาเป็นลูกบุญธรรมนี่ก็คือถูกต้องตามกฎหมายเทียบเท่ากับลูกของเขานะคะ เนาะแล้วอีกหนึ่งสิ่งนะคะเฮ้ยมันไม่ทิ้งลูกมันหรอกมันรักลูกมันเรานี่แหละยิ่งไม่ค่อยเท่าไหร่เป็นแม่คำพูดเหล่านี้ยายจ๋าได้ยินมาเยอะ และมันก็เกิดขึ้นมาเยอะแล้ว นะคะ อืมจริงๆนะ อ่ามันเกิดขึ้นในเบลเยียมเกิดขึ้นกับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนเพราะฉะนั้นจงอย่าลืมว่าลูกเราคือลูกเรานะคะถึงพ่อเลี้ยงฝรั่งจะรักขนาดไหนถึงเวลาจริงๆอ่ามันก็ไม่ใช่ถึงเวลาเลิกกันจริงๆเขาก็ไม่ได้คิดที่จะเอาลูกเราไปนะคะจะไม่มีการโต้แย้งตรงนี้เลยเพราะมันสิทธิตามแม่มาเนาะอืมคลิปนี้ยายจ๋าก็มาเป็นกำลังใจนะคะน้องเขาก็บอกว่าเออหนูจะอดทน อ่าหนูจะอดทนหนูจะตั้งใจหาความรู้อย่างน้อยเขาก็ยังนั่นอยู่นิ่งได้นิ่ง ยายจ๋าก็เลยบอกว่านิ่งได้นิ่งอยู่ให้เป็นจนเราเข้มแข็ง อย่างน้อยเราก็ไม่โชคร้ายเหมือนคนอื่น คือบังคับให้ทำงานหรืออ่าทารุณนะคะเนาะดื่มเมาแล้วอาละวาดนะคะอันนี้เขายังนิ่ง เขายังรับผิดชอบในส่วนของเขาอยู่นั่นคือโอกาสที่เราจะทำตัวเองให้เข้มแข็งและทำตัวเองให้มีคุณค่าและทำตัวเองให้มีความรู้ดีไม่ดีช่วงระหว่างปรับ มันอาจจะกลับมาดีก็ได้ถ้าเราไม่งี่เง่าอย่าลืมนะคะในหลายๆคนบอกโอ้ยผัวแต่งมาผัวก็ต้องเลี้ยงสิ <coughs> ขอโทษขออภัยนะผัวแต่งมาผัวก็ต้องเลี้ยงสิ เนาะอืมในเมื่อเอาเรามาจากเมืองไทยรักเราอย่างนั้นอย่างนี้แรกๆเขาก็แฮปปี้มีเมียดูแลแต่ทีนี้พออยู่นานไปหนึ่งค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะสองอ่าชีวิต ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย มีเมียก็เป็นคู่คิดไม่ได้มีเมียก็เสริมอะไรไม่ได้ มีแต่ใช้เงินอืมผานอย่างเดียวในความรู้สึกถึงแม้เขาไม่ใช่คนไทยที่จะมาพูดล่ำไหลนะคะ <coughs> อืมขอโทษขออภัย ฝรั่งบางคนอาจจะปากมอมพูดแต่บางคนเขาก็จะนิ่งแล้วเขาก็จะถอยห่างออกไปเนาะเพราะฉะนั้นคุณค่าที่เราจะได้เห็นและทำให้ผัวภูมิใจหรือทำให้ผัวหวงแหนมีความรู้สึกว่ากลัว อ่าเสียเราไปก็ต่อเมื่อเราสร้างคุณค่าให้เขาเห็นหนึ่งเก่งนะคะเก่งในในประเทศของเขาก็คือหนึ่งความรู้สองหาทางออกให้กับตัวเองงานเนี่ยเป็นหลักค้ำประกันนะอืมเรามีความสามารถมี power ที่จะเอ่ยว่า <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัย ที่จะเอ่ยว่าอ่ะที่รัก คริสต์มาสนี้ ฉันซื้อของขวัญให้เธอเข้าใจไหมเป็นชิ้นหนึ่งหรือชิ้นแรกนะแต่ยายจ๋านี่เคยซื้อเอ่ยให้สามีเหมือนกันแต่ว่าสามีบอกอย่าซื้อเลยเพราะซื้อมาฉันก็ไม่ใส่เออเอาใหม่นะเออหลังๆมานี่มันเป็น power อย่างหนึ่งการที่เรามีงานมีเงินในมือตัวเรานะคะเนาะแล้วก็เป็นมีอำนาจอย่างหนึ่งคือ ฉันอยู่ได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันแสดงให้เห็นตรงนี้นะคะแล้วเราจะมีเครดิตเครดิตให้กับตัวเองเนาะคลิปนี้ก็ ขอบคุณเนาะน้องเขาที่ให้เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ขอเป็นกำลังใจสู้ๆนะคะแล้วก็ฝากพี่น้องแนะนำเพิ่มเติมจากที่ยายจ๋าพูดคุยด้วยเนาะอ่าก็หวังว่า อาจจะปรับเข้าหากันได้นะคะหรือไม่ได้เราก็เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงที่จะก้าวออกไปค่ะสู้ๆนะคะงานเงินเนาะรอขอจากคนอื่นยังไงก็ไม่มีอิสระแต่ถ้าเมื่อไหร่เราได้ อ่าด้วยตัวแรงตัวเราเนาะทำงานถึงแม้จะเหนื่อยนะคะแต่พอมีเงินอยู่ในมือแล้วมันจะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยมันจะรู้สึกโล่งมันจะรู้สึกอิสระทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้องขาสู้ๆอยู่ที่ไหนก็ต้องทำอยู่แล้วงานนะคะถ้าบุญวาสนาเราไม่ดีพอหรือเจอปัญหาเริ่มระแคะระคายเริ่มที่จะอยู่ยากแล้วเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ไวดีดตัวเองออกไปให้ไวเพื่อเข้มแข็งเพื่อประคองลูกของตัวเองค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ